กรี๊ดสนั่นไลฟ์สด ต่ายชุติมา ร้องเพลงกลางไลฟ์งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแซวสนั่น กลับมาเป็นครอบครัวส้มแล้วหรือไม่ ว่าที่นายกคนที่ 30 อย่าง ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล กระแสร้อนแรงไม่แพ้ซุปตาดังเลย หลังจากได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากถึง 14 ล้าน ซึ่งหลังจากเลือกตั้งทิมพิธาก็จะถูกจับตามองเป็นพิเศษไม่ว่าจะทำอะไร และไปที่ไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปโดยเฉพาะกับอดีตภรรยา ต่ายชุติมา ที่หลายๆคนก็ลุ้นให้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง ล่าสุด สาวต่ายชุติมา ได้มาร่วมไลฟ์สดขายของซึ่งมีช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดทางด้าน ต่ายชุติมา ร้องเพลง โดยมีเนื้อเพลงว่าที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำเอาคนกรี๊ดกันทั้งสตูดิโอ และทางด้าน ต่ายชุติมา ก็ได้รีบพูดเบรกขึ้นมาว่าไม่ได้มีความหมายแอบแฝงอะไรนะ อีกทั้งได้เปิดเพลงสายลม ทิมพิธา เคยแต่งและร้องให้กับอดีตภรรยา ต่ายชุติมา เมื่อ 9 ปีที่แล้วแต่ทางด้าน ต่ายชุติมา ก็ยังเก็บเพลงนี้ไว้ยิ่งทำเอาด้อมส้มแม่ต่ายเฮหนักมาก